สวัสดีครับผม
อ้าวสวัสดีครับคุณโอ
วันนี้มาเริ่มต้นคลิปที่ชุดนี้เลยนะฮะ
สวัสดีครับนะฮะจาก KK เครื่องเสียงวินเทจหรือว่า KK Audio Vintage นะฮะตอนนี้ก็ ย้าย ห้องมาอยู่ที่ Big C Extra นะฮะก็มาง่ายๆฮะดูถนนรามคำแหงดูซอย119 119นะฮะ ที่ตั้งอยู่ที่นี่นะครับ ก็ สินค้าก็ จะเป็นแนวของ พวกแอมวินเทจ รีซิฟเวอร์วินเทจนะครับแล้วก็ลำโพง นะฮะ รุ่นปีเก่าๆนะฮะ คนที่ยังชอบเสียงของแนวเก่าๆก็ เรียนเชิญมาฟังดูนะครับเผื่อจะถูกใจนะครับครับขอบคุณครับ
Macintosh นี่นะฮะ อันนี้เป็นเครื่องเล่นนะพี่
ซีดีครับ
เป็นเครื่องเล่นก็คือเป็น CD DVD
เป็นทั้ง DVD แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นตัว เล่นทั้งเสียงทั้งภาพได้นะครับ
เป็นระบบ DTS เลยนะพี่
ใช่
ก็
นี่เห็นไหมเขาจะเขียนไว้หมดเลย
ฮะ โอ้โห DVD
DVD วิดีโอ นะฮะ
โอ้โห ฟังเพลงดูหนัง
ค่ะ
MP3 หรือเปล่าเนี่ย
MP3
MP3
เอาไม่ใช่ฮะนี่เป็นรุ่น
MPV 8831
นี่เป็นรุ่นนะ
อ๋อ นี่นะฮะก็คือส่วนของ Macintosh
ใช่ คือเราเปิดตัวนี้อยู่อันนี้จะมาพร้อมรีโมทนะ
โอ้โห นะฮะ รีโมทด้วย
มีรีโมทของเขาอยู่นี่นะฮะ
โอ้โห ก็คือเป็นชุดดูหนังฟังเพลงเลย
ใช่ชุดดูหนังฟังเพลง
นะฮะ ระบบ DTS เลยนะฮะเนี่ย
ใช่ครับ
นะฮะ แล้วก็มาต่อ อันนี้ไม่ได้เปิดนะ อันนี้เป็นชุด
อันนี้เป็น pre
ปลี
อันนี้รุ่น C29 นะฮะ
ฮะ ตรงนี้
ที่เปิดอยู่ชุดนี้ฮะ
อันนี้เรามาต่อตัวนี้นะฮะ เป็นปลีเหมือนกัน
ตัวนี้เป็น pre หลอด
ฮะ ปี หลอด
pre tuner หลอดนะฮะ
ฮะ
ของ Mac รุ่นMX
MX 110 นี่นะฮะ
110 นะฮะ อันนี้เป็น tuner ในตัวด้วยแล้วก็เป็น pre หลอดด้วย
โอ้ ฮะ tuner นี่ช่องไทยแล้ว ก็คือ
ใช่ครับ 88 ถึง 108
ขึ้น 88 ถึง 108 นะฮะ
ใช่
แล้วก็มาเป็น power ตัวนี้
เออ power ก็รุ่น2125
อันนี้ Macintosh ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ McIntosh รุ่น 2125
นี่นะฮะ โอ้โหนี่ตัวนี้คลาสสิกมากเลยนะเนี่ย
เนี่ย
ดูไฟนะฮะเนี่ยเดี๋ยวผมต้องขออนุญาตนะนี่เข้าไปใกล้ๆนะเข็มกระดิกติ๊กจิ๊กเลยนะฮะ อันนี้เป็นซ้ายขวาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับซ้ายขวาครับ
โอ้โห speaker นี่เดี๋ยวดูนะฮะ ดำสวยมากเลยนะฮะเงาวับเลย นี่สะท้อนแสงหน่อยนะฮะ อันนี้ครบเซ็ตยกเซ็ตเลยนะฮะ
ใช่ครับอันนี้คือทั้งชุดเลยเนี่ยเล่นได้หมดเลย นะฮะทั้งซีดีทั้งปีทั้ง
ฮะ
power amp
ฮะ
นะชุดของเขา
เป็นยุคไหนพี่เป็นยุคปีไหนครับเนี่ยหรือในช่วง
ปี ปีนี้ผมว่าน่าจะปีประมาณ ปี60ปลาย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 60
1960
ประมาณ69ถึง 70 ต้นๆนะฮะ
9 ถึง 70
ประมาณยุคนั้นนะฮะ
โอ้โห ตอนนี้ก็24นี่ก็เกือบจะ50ปีแล้วนะพี่
ใช่
50ปีได้
ห้า
40กว่าปีเนาะ 40กลางๆ
ห้า 50 กว่าปีต้องรู้ด้วย 50 กว่าปี
50 กว่าปี โอ้โหนี่
แต่ซีดีจะใหม่หน่อยซีดีก็ประมาณ10 กว่าปีได้
อันนี้ใหม่หน่อยเนาะ นี่มีเคสไม้เรียบร้อยเคสนี้มากับเขาเลยเปล่าหรือว่า
ซีดี อันนี้ ไม่อันนี้เคสนี้ผมมาทำใส่เอง
ทำใส่เองโอ้โหเดี๋ยวเราจะได้ทำสักคลิปหนึ่งเดี๋ยว
ใช่ครับ
จะได้แนะนำสมาชิกให้ดูสักคลิปหนึ่งเนาะ
นะฮะ
ว่าเคสนี้แบบว่าวันนี้มีเคสให้ดูด้วย
นะฮะ
ที่แบบว่ายังไม่ได้ใส่เครื่อง
อ่า
ปกติเนี่ยปกติจะเห็นว่าเคสเนี่ยใส่เครื่องไว้หมดแล้ว นะเดี๋ยวมีอีกคลิปหนึ่ง
อืม
เนาะติดตามชมนะฮะ
อืม
อันนี้มาดูตัวนี้ก่อนอันนี้เปิดกับลำโพงตัวไหนเอ่ย
เป็น B&W นะฮะด้านหลัง
ตัวหลัง
เออ
โอ้ตัวนี้นะฮะ โอ้โหนี่ โอ้เสียงดีมากนะ
อันนี้ครบเครื่องเลยนะเสียง
นะเขาไอทรง เบียนอะไรนะ BMW ตัวเนี้ย มันดูแบบคลาสสิกนะ
ใช่ครับ
แบบ เหลี่ยมๆตรงๆเลยนะพี่
ใช่ใช่
ชนิดแบบว่าเหลี่ยมปึ๊บเลยนะพี่ แบบว่าไม่ เนี่ย แบบ เหลี่ยมตรงไม่มีแบบอะไรเลยนะ
ใช่
เหมือนกับปกติเราเห็น BMW เขาจะเล่นตรงนู้นตรงนี้ตรงนี้นะ
แต่ข้างนอกมี
มีเหมือนกัน
ข้างนอกรุ่นเก่าๆจะ
ฮะ
เป็นรุ่นที่ทำในอังกฤษ
ฮะ แล้วอันเนี้ยครับพี่ อันนี้
อันนี้เหรออันนี้ไม่ใช่อังกฤษฮะอันนี้ทำในย้ายฐานมาอยู่ในเอเชียแล้วครับ
อ๋อตอนนี้ใช่ไหมพี่
ย้ายฐานมาอยู่ในเอเชียแล้วครับ
โอ้แต่ลำโพงเขาสวยมากนะเป็นอะไรเคปลอน
แต่ว่าก็ยัง QC
ฮะ
จากอังกฤษอยู่นะฮะ
จากอังกฤษนะฮะ ตัวนี้สภาพใหม่มากเลยเนาะ
ครับ
โอ้โหเนี่ยแบบพื้นๆนะแบบคลาสสิกมาก
ใช่
ทรงแบบว่าของเขาแบบตรงเป๊กเลยอะ เสียงดีนะฮะเนี่ยตัวนี้นะฮะ โอ้โหสนใจเดี๋ยวโทรมาคุยกันได้เลยนะฮะ แล้วเดี๋ยววันนี้มาอัปเดต มีเห็นบอกว่ามีลำโพงเข้าใหม่
ใช่ครับ
ฮะเดี๋ยวให้พี่เดี๋ยวเรา ใช้เพลงประกอบตรงนี้นะฮะนี่ เราใช้เพลงประกอบ ของ ตัวนี้เลยนะฮะเดี๋ยวให้พี่กรกชพาดูนะฮะวันนี้ Update สินค้าด้วย เข้ามาอีกแล้วนะฮะ
รุ่นนี้จะ
โอ้นี่
นานๆจะเจอที
นะฮะ
นี่คือ L100 Century Gold นะฮะสีทองเลยนะฮะนี่สีทองเลย
โอ้ JBL นะฮะ
ต้องเคาะนิดนึงให้ทองชัดนิดนึง
นี่นะฮะ
Century Gold
โอ้โห นี่นะฮะเหลียวปั๊บปั๊บเลยนะฮะ
แกะหน้าดูได้ รุ่นนี้นี่เป็นรุ่นฉลองครบรอบของ JBL นะผมว่าจริงๆ
ฮะ
เขาทำมาจำนวนจำกัดนะไม่เยอะฮะ
โอ้แบบ limited ด้วยนะ
Limited Edition เราจะดูจากด้านหลังนะฮะเราจะดูในเขาจะ มีชื่อของคนที่ประกอบอยู่เขาจะ มีแผ่นเพจสีทองอยู่ด้านหลัง
โอ้โหนี่
เห็นไหมฮะเขาจะมีชื่อของคนที่ประกอบ
ฮะ
นะ
เป็นคนที่ประกอบเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่เขาจะเซ็นชื่อไว้เลยนะฮะเป็นชื่อนี้ ในนี่ครบรอบ100 ปีของ JBL
โอ้โหนี่ ใครได้ไปนะ
เราจะเห็นว่า L100 ธรรมดาใช่ไหมฮะแต่นี่ Century Gold L100
ฮะ ใช่เคยพวก L100 เราเคยลองเสียงเนาะ
ใช
แต่นี้เป็นเพจทองเลยนะฮะแบบ
่ ใช่
หรูหรามากเลยเนาะ
ใช่ฮะ
นี่อันนี้พลาสติกยังปิดอยู่เลยนะ
ใช่ฮะพลาสติกอันนี้ยังมีกล่องอยู่นะ
เนี่ย ฮะ
มีกล่องใส่มันอยู่นะ
โอ้อันนี้ลูก
กล่อง
คนที่เขาใช้นี่ดีมากเลยนะฮะเขายังไม่แกะพลาสติกออกเลยนะอันนี้ผมไม่แกะนะนี่พลาสติกที่เปด
มีกล่อง มีกล่องมี มีกล่องมีคู่มืออยู่นะฮะ
ถ้าแกะมานี่เงาวับเลยนะฮะเนี่ยดึงออกมา
อันนี้เรียบร้อยแล้วนะไปแล้ว
ฮะอ๋อ
ไม่เหลือแล้ว
โอ้โหเหม็นมันยั่วน้ำลายเลย
ผมมีมา2 คู่เมื่อวานเข้าเอาไปคู่แล้วอันนี้เหลืออีกคู่หนึ่ง
<laughs> มีมาสองคู่เลย
ใช่มีมา2 คู่
เมื่อวานไปแล้วเอาไปแล้วคู่หนึ่งแล้วคู่นี้ก็จองเรียบร้อย
ไปแล้ว จองเรียบร้อยแล้วรอเขามาเอา
โอ้โห
คู่นี้มันลงจากเรือมา
ฮะ โอ้โหแต่ไม่เป็นไรให้ดูนะว่าร้านที่มีแบบว่า
ใช่ ใช่
มีระดับแบบนี้นะฮะสวยๆอย่างนี้เนาะ
สำหรับว่างานที่ว่าอยากจะสะสมนะฮะเป็นคนที่อยากจะสะสม
ฮะ โอ้โหสวยมาก แล้วก็สภาพลำโพงทุกอย่างนะดีมากเลยนะ
Century Gold ใหม่กิ๊บเลยนะอันนี้มันมาจากเมืองนอกนะมันไม่ใช่ของในนี้นะ
ฮะ โอ้โหนี่ดูดอกนะฮะดอกเสียงกลางเสียงแหลมนี่เป็นทองเลยเนาะ โอ้โหเห็นแล้วแบบ
จะทองเงาแบบนี้นะ
ฮะ สวยมากนะฮะ เดี๋ยวเราปิดไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวก็ลูกค้าก็มาเอาใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ คุยกันเรียบร้อยแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยว
ฮะ ก็คืออันนี้เราถ่ายให้ดูนะฮะว่ามี
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวถ้าเกิดของมาโทรหาก็เลยนะ
ถ้าใครสนใจนะเดี๋ยวเราต้องรอคู่ใหม่นะ รอ
ราคาเหรอราคาผมขายคู่นี้ไป
ฮะ
110,000
คู่ละที่
110,000
ทั้งคู่ราคาเท่ากันเลย
ใช่เท่ากันเลย
อ๋อเพราะสภาพเหมือนกัน
เพ ราะว่า กล่องเกิ่งมันยังอยู่นะมันมีกล่องใสอยู่นะ
ฮะ โอ้โห
แล้วก็มีถุงผ้า
ฮะ
ที่มากับ ผมเอาไว้ให้ดูดีกว่าเพราะว่าผมเอากล่องไปเก็บแล้วไง
ฮะ ในยุคนั้นผมว่าถ้าเกิดของใหม่น่าจะ
เออ
หลักสองได้นะ200,000เลยนะ
ไม่ถึง90,000กว่าเหมือนกัน เออไม่ถึง
แต่ว่ามันไม่ได้ผลิตแล้วใช่ไหมพี่มันเป็นของสะสมไปแล้ว
โอ้ มันครบรอบมันทำจำนวนจำกัดนะฮะมันไม่ได้มีมากมายนะ เป็นของที่
อันนี้เท่ากับว่าเราขายเป็นของสะสมเลยนะ
ใช่นั่นแหละ
ขายชนิดที่แบบว่าเป็นของหายาก
ใช่ แล้วสิ
ขนาดว่าราคาแพงกว่ามือหนึ่งคนก็ยังเอา
ขนาด L100 มาทำใหม่ยังอยู่
ฮะ
170,000เลย
ฮะ
ไม่ใช่ Century Gold นะ L100 ที่มหาจักรตอนนี้ที่ขายอยู่อะ
ฮะ ฮะ
เขาก็ขายอยู่ 175,000 นะเออแต่นี่มัน
ฮะ
Century Gold
อ่าอันนี้มือสองนะ
มือสองครับ
โอ้โหนี่
เนี่ยดูกล่องเลยเมื่อวานผมเอากล่องไปเก็บไว้ใช่ไหม
โอ้โหนี่
กล่องมีคู่มือพร้อมนะเออ
นี้เลยนะฮะ
มันยังอยู่ในถุงอยู่เลยอ่ะ
ฮะ
อืม
โอ้โหได้มาเนี้ยบมาก นะฮะแต่ว่า
คือคู่นี้เนี่ยมาจากนอกไงฮะมันก็พูดถึงนั่นน่ะมันมีอุปกรณ์มาครบเลยอะ
ฮะ
ทั้งถุงผ้าใส่ก็มี นะ คือ กล่องไม่อยากไปกดเมื่อวานว่ามันรกไง
ฮะ
ขี้เกียจเข้าไป
นี่นะฮะโอ้โหเนี่ยอย่างที่บอกเมื่อกี้นะฮะอย่าง BMW เนี่ยถ้าเกิดเป็นรุ่นนี้เขาจะเล่นเหลี่ยมเล่นอะไรเนาะ
นี่
เล่นมุม
เมื่อวานเนี่ยแกะออกมาเนี่ยมันอยู่ในกล่องเลยนะมีผ้าคลุมเรียบร้อยเลย
ฮะ โอ้โห
อืม
ผ้าคลุมในกล่องด้วย
อืม
แต่ว่าโอเคก็
เป็นถุงผ้าใส่มากันในนี่
ฮะ ถึง
แล้ววันนี้ก็มีเข้ามาอีกคู่ก็เป็น Matrix เหมือนกัน BMW
ตัวไหนตัวนี้ใช่ไหมฮะ
Matrix อันนี้ Matrix อันนี้คู่นี้หายากนะ
โอ้โหนี่ โอ้ตรงนี้ทำสวยมากเป็นเหมือนกับชนวนกันเสียงนะ
ใช่
ตัวนี้นะฮะ
กันเสียงสะท้อน
ใช่ที่เห็นในห้องซ้อมนะมันจะเป็นเหลี่ยมๆเป็น
แกะให้ดูสองข้างเลย
กันเสียงสะท้อนนะฮะ โอ้โหนี่เข้ามานะฮะ นี่ฮะสวยมากเพิ่งเคยเห็นนะลำโพงที่ ดูหลายตัวไม่เคยเห็นลำโพงที่มีตรงนี้นะ
ใช่ รุ่นนี้รุ่นพวกนี้นี่เมื่อสัก20 กว่าปีก่อน
ฮะ
ถือว่าเป็นลำโพง อยู่ในขั้นต้นๆเหมือนกัน นี่รุ่นมันจะบอก Matrix เห็นไหมข้างหลัง Matrix 3
นี่นะฮะ ขออนุญาตอึ๊บ
เข้าไปได้ไหม
อึ๊บเดี๋ยวนะ เดี๋ยว
3
รบกวนพี่เดี๋ยวฝากถือกล้องนิดนึงนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตหมุนนิดนึงนะ ได้ให้สมาชิกได้ดูชัดๆนี้
Matrix 3เดี๋ยวผมจับไว้ให้ไม่เป็นไรโนอ่ะ Matrix 3
นี่นะฮะ นี่นะฮะแมทริก3เลยนะฮะ อย่างนี้เลยนะ โอ้โหเวียงตัวเบอเริ่มเลยนะฮะเนี่ย สวยนะเดี๋ยวเมื่อกี้
Woofer 8 นิ้ว2 ดอกนะ
ฮะ
เสียงแหลมดอกนึง
เดี๋ยวนะระวังเมื่อกี้มันหลุดจากฐานรู้สึก จะหมุนเข้าไปเหมือนเดิมฮะ เห็นไหม
ตู้ค่อนข้างหนักนะ
ฮะ มันมีถาดรองอยู่นะพอดีเมื่อกี้หมุนหลุดจากถาด โอ้โหนี่ลายไม้สวยเนาะ
ใช่ตู้ไม้สวยมากเลย
โอ้โหดูลายเขานะฮะเนี่ย มีไม้เนื้อไม้แท้เลยนะเนี่ยลายเนี่ย
ครับไม้แท้
ลายตาเลยนะตาไม้เนี่ย
ใช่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 
โอ้โห นี่ฮะสนใจโทรมาคุยได้เลยนะฮะ
ใช่
โทรมาคุยได้ตอนนี้เห็นช่วงนี้ต้องระวังมิจฉาชีพนิดนึง
ใช่ใช่
นะถ้าใครส่งอะไรไปทักลูกค้าแล้วก็บอกมาจากเพจกรกฎอะไรไม่ใช่เนาะ
อย่า เนี่ยนะฮะโทรหาผมนะฮะ
โทรโดยตรงดีกว่าคุยกันดีกว่าเนาะ
ใช่เพราะไม่กี่วันนี้โทรมาขอบัตรประชาชนผมไปอะไรไป
เนาะ เดี๋ยวนี้
ผมบอกเฮ้ยผมให้ไม่ได้หรอก
มิจฉาชีพเนาะ
เออเอาบัตรประชาชนไปอะไรผมก็บอกให้ไป
อาจจะเอาไปสร้างเพจปลอมแล้วบอกว่าไปทัก
ใช่
สมมุติว่ามีลูกค้าเขาก็ไปเห็นลูกค้าแล้วก็ไปอาจจะไปทักก็ได้เนาะ
อืม
ไปทักในลูกค้าของพี่แล้วก็บอกว่าเอ้ยผมมาจากนี่นะร้านนี่นี่ผมมีโปรโมชั่นนี้ไม่มีเนาะ
อืม อืมอืมไม่มี
นะ
คุยกับผมโดยตรงมีอะไรเออ
เนาะ ดูใน YouTube ดูใน Facebook ของพี่เนาะแต่เบ็ด
เออ
Facebook นี่ก็อาจจะมีปลอมกันเนาะ
เฟซบุ๊กก็ปลอมเยอะนะก็ต้องระวัง
เพจ เนาะ แล้วก็ดูในคลิปผมปุ๊บแล้วก็ลองดูใต้คลิปคำอธิบายใต้คลิปแล้วก็ลองโทรคุยดีกว่าโทรคุยแล้วก็
เออ เออ
add ไลน์โดยตรง
เออ
เพราะว่าตอนนี้ผมก็เอาไลน์ออกด้วยเนาะใต้เพราะ
ไม่กล้าวางแล้ว
ว่าตอนเอาไลน์ใส่ไปมีคนแอบ add ไลน์แปลกๆมา
ใช่
นะฮะก็เป็นเบอร์โทรนี่ชัวร์สุด
อืม
คุยกันก่อนได้ยินเสียงได้ยินอะไร
ใช่เราคุยกันสบายใจกว่านะ
เนาะ ฮะ อ่ะแล้วมีตัวไหนไหมพี่
ก็มีก็มีเข้ามา
นี่ Bose 401นะฮะตัวนี้ยังอยู่นะใครสนใจนะตัวนี้นะฮะตัวนี้สภาพสวยมากเนาะ
ไม่ไป นี่ก็4312นี่เมื่อวานก็เพิ่งเข้ามา
อันนี้นะฮะ JBL
4312นี่ของ JBL
อันนี้เป็น sub หรือเป็นอะไรครับพี่แต่ว่ามี
นี่เป็นรถสามทาง
ตัว Active เลยเนาะมีนี่ด้วย
เป็นเขาเรียกไววาวไงฮะปรับกลางแหลม
เป็นตัวปรับ ฮะ โอ้โหตัวนี้ก็สวย
ปรับกลางแหลมได้
นี่นะฮะ โอ้โหนี่อยู่ยุคนี้ปีไหนไม่ทราบนะตัวนี้
ประมาณปี70ต้นๆนะฮะ
ฮะ
ถึงกลางปี
มาฮะ
10ต้นๆถึงกลางปี
โอ้โหนี่ เขาจัดดอกลูกนี้สวยมากเลยนะฮะ จัดดอกไม่ได้เรียงแบบปกตินะ
ใช่
จัดเรียงแบบต้นอย่างนี้นะฮะจัดเฉียงๆนี้เนาะ
จัดเฉียง คู่นี้ตั้งได้ทั้งสองแบบนะฮะ
ฮะ
ตั้งทั้งแนวตั้งก็ได้หรือจะเอาหัวทิ่มลงก็ได้
ทิ่มลงก็ได้
ใช่
อ๋อ
แล้วแต่ตำแหน่งถ้าเกิดมันอยู่บน shelf เนี่ยเขาก็เอาหัวลงนะ
ฮะ โอ้โห
shelf สูงๆเนี่ยผมเห็นร้านกาแฟบางที่เขาก็
สวยนะฮะ แต่ว่ายังไม่มีเจ้าของนะพี่นะ <laughs> เนาะ
ยังอันนี้ยัง
แล้วก็อันนี้มีแอมอะไรนะฮะเนี่ย
ตอนนี้ส่งลูกค้า
อ๋อนี่ส่งลูกค้าเนาะแพ็คเรียบร้อยนี่มีลำโพง
นี่ Accuphase ก็ รอส่งลูกค้าเหมือนกัน
อันนี้ลูกค้า สั่งแล้ว
ใช่รอส่ง
โอ้โหนี่นะฮะใครอยากได้ไม่ต้องห่วงนะมีอีกนะนุ่น Infinity ใหญ่ๆตัวนู้นนะฮะ
คู่เล็กๆก็มีนะ AR
เริ่ม นี่ นะฮะ
นี่หายากกันนะคู่นี้สวยนะ
นี่
นี่ AR
นะคู่เล็กอันนี้ AR อะไรฮะเนี่ย
นี่ AR 8
AR 8โอ้แต่สวยนะตัวนี้ทำ
8B 8B ขอโทษ
8B
เนี่ย
นี่นะฮะ
สวยนะไม้ยังสวยอยู่เลย
นี่นะ ELAC ก็มีนะฮะทางนี้
แล้วก็มีคู่ลำโพงคู่นี้ ของ Selection Power
อันนี้นะฮะ อันนี้อะไรนะพี่ Selection ใช่ไหม
Selection F3
เดี๋ยวผมให้ดูข้างหลังนะนี่นะฮะ
F3 ของ ชื่อแบรนด์อังกฤษ
โอ้โหนี่ นะมืดหน่อยนะฮะ เดี๋ยว มันหมุนได้ไหมครับพี่ หมุนทางนี้เดี๋ยวระวัง จะได้แสงโอเคครับนี่จะได้ให้สมาชิกได้ดูชัดๆนะฮะ เรียวๆเลยนะฮะเนี่ยผมหมุนให้
อันนี้ไม่แพง
นี่นะ Selection
ขายอยู่ 7,000 กว่าบาท 7,800
7,000 กว่าบาทเอง โอ้โหนี่
เนี่ย
นะฮะ
คือลำโพงราคาขนาดนี้ผมว่าจริงๆมันก็น่าใช้นะ
ฮะโอ้โหแต่
คือเรายังได้แบรนด์อังกฤษนะ
ได้แบรนด์อังกฤษเลยนะฮะแล้วก็ได้ไม้ได้ tower จริงๆด้วย
ใช่เป็นทรง tower
โอ้โห คือพอๆกับถ้าพูดง่ายๆเนี่ยได้ลำโพงยุโรปเนี่ยราคาพอกับลำโพงญี่ปุ่นเลยนะ
ลำโพงจีน
7-8,000 บาทนะ
<laughs> ลำโพงญี่ปุ่นใช่ใช่ใช่
ถือว่าโอเคได้ของแท้นะฮะ
ลำโพงญี่ปุ่นใช่พูดถูก
เนาะ โอ้โหนี่ มาลองเสียงได้นะฮะมาลองเสียงได้นะ
ใช่ใช่
เปิดทุกวันนะฮะมีน้องคอยอยู่ดูแลให้นะฮะ
นี่ก็คู่เล็กนี่คู่ใหญ่
ELAC นะฮะ ELAC มีทั้ง tower ทั้งคู่เล็กคู่ใหญ่เลยนะพี่ โอ้โหนี่นะฮะมีเยอะนะฮะถ้าเกิด เนี่ย
8,000 กว่าบาท
ELAC นี่นะฮะโหเยอรมันเลยนะพี่
ของนี่ Made in Germany
นะ
รุ่นนี้ยังทำเยอรมันอยู่
ไม่เยอรมันนะฮะ ELAC นี่เสียงแบบ
8,900 คู่นี้
ชัดมากนะฮะเคยลองเสียงนะถ้าเกิดไปดูคลิปผมนะ เสียงดีมาก ELAC แต่ละตัวเนาะ
ใช่
มีดอกคาร์บอนเนี่ยพวกเนี้ยตอนนั้นลองเสียงเนี่ยโหเสียง
แต่ละตัวนี้ใช้ได้
ดีมากนะ แล้วพวกชุดใหญ่ๆเนี่ยพี่ Infinity อย่างเงี้ย โอ้โหนี่
นี่ต้องบ้านใหญ่ๆนะ
เนาะ
บ้านห้องใหญ่ๆนะ
นี่นะฮะ เนี่ย Infinity นะดอกคาร์บอนด้วยเนาะ
ใช่ครับ
โอ้โหนี่มี2นี่ชุดนะฮะอันนี้ปิดหน้ากากไปนะฮะอันนี้ปิดหน้ากากไว้ แล้วก็มีแอมนะฮะมูยามาฮ่าก็มีนะฮะเนี่ย ยามาฮ่านี่ก็ยุคคลาสสิกเลยนะฮะ
อันนั้น M1000
ตัวนี้ เนี่ยนะ MS 1000นะฮะมีคนมองหาเหมือนกันเนาะ
M1000 นี่อันนี้ผมตู้ไม่สวยนี่ผมขายถูกนะผมเอาแค่ 19,000นะ
ฮะ 19,000โอ้ นี่นะยามาฮ่านี่นะ
เนี่ย M1000 นะ
ใครสนใจนะฮะ19,000เองนะฮะลำโพงระดับนี้นะฮะ นี่เป็น high-end ของเขาเลยนะตัวนี้ ที่นี่ลำโพงจะไม่เหมือนกับทั่วไปนะฮะจะเป็นไม่ใช่ลำโพงตามท้องตลาดเนาะเป็นลำโพงแบบ high-end แล้วก็ คล้ายๆลำโพงสะสม
ใช่
เนาะในยุคประมาณสัก70 80เลย
ใช่ใช่
นะฮะไม่ใช่แบบว่าบางคนบอกโอ้โหเนี่ย ไม่ใช่ลำโพงใหม่นะฮะที่เพิ่งทำ JBL อะไรเงี้ยรุ่นใหม่ๆไม่ใช่งั้นเนาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ลำโพงของคนที่
ยังทำที่โรงงาน
รักเพลงในยุคนั้นเลย
ยังทำในอเมริกาอยู่นี่
แล้วก็โรงงานอเมริกา นะฮะ นี่นะแล้วแอมนะฮะ จะมีกรอบไม้อย่างนี้ เดี๋ยวเรามาคุยกรอบไม้กันสักคลิปนะฮะจะได้ดูว่าโอเค นี่นะฮะ ทำยังไง โอ้นี่เยอะแยะนะฮะ สนใจ ติดต่อผมให้เบอร์โทรกับ Facebook หรืออะไรไว้ในคำอธิบายใต้คลิปนะฮะลองเข้าไปดูได้เลย นะฮะ เนี่ยตอนนี้เล่นกับตัวนี้นะฮะเนี่ย ดูเนี่ย เสียงปิ้งเลยนะฮะกับ BW ตัวนี้ แล้วเดี๋ยว Update ให้ดูอีกทีนะฮะ